เรามาดูมัน ช่วงนี้ก็อยู่ตรงมาขึ้นมาหาไม่ก็ได้คือดูห้องเออเออมาเออลบมาลบอะ เมื่อก่อนแล้วมาเออมาคืออะไร ไม่ว่าดีขนาดนี้จะมาอันนั้นก็ลง
ลอง ที่สงบสงบมา
วันเออตีนะที่เป็นกระทรวง
นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันตรงนี้นะคะ ได้บรรยากาศมากเลยค่ะ เสียงน้ำไหลนะคะ อยู่แบบธรรมชาติก็ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันตรงนี้นะคะพี่ๆ พอดีเมื่อกี้ที่บอกว่าเราจะทานข้าวกันแต่ว่าเราเอาข้าวไปให้น้องหมาก่อนนะคะ เราค่อยมากินทีหลังน้องหมาก็ตามเรามาตรงนี้น่าจะหิวอีกน่าจะยังไม่อิ่ม
มีลูกชิ้นด้วยนะ
ไข่ต้ม ห่อมา ตรงไหนตรงไหน
อืม
ข้างๆนี้นะ
อืม
แล้วก็ตรงกลาง ทีเดียว มีไข่สองลูกพอดี มีผักนิดหน่อยค่ะทุกคน ห่อมานิดเดียว
แต่ก็เอาด้วย
อันนี้ก็จะเป็น ใบกระเจี๊ยบผัดนะคะ
น้องแมวมาอีกแล้วสงสัยน้องแมวหิว
น้องแมวน้องหมา ขออยากกินข้าว แล้วก็มีน้ำพริกปลาดุกค่ะ น้ำพริกปลาดุกถ้าเรียกเป็นภาษากะเหรี่ยงก็จะเป็นตะไลยีนะคะ
ตะเลวีแปลว่า น้ำพริกกวนเนาะ
กวนใส่ปลาดุกค่ะ
กวนใส่ปลาดุก ใช่ นี่น่ากินมากให้พี่พี่ดูกัน
น้ำพริกกวนใส่ปลาดุกนะคะพี่
อืม หมูเปล่าไม่มีแล้ว
นี่น่ากินมากออกมานะคะ
ก็เป็น
นี่ มีไข่มีน้ำพริกมีลูกชิ้น มีน้องหมาของน้อง
นี่นะคะกับข้าวของเราวันนี้ มีน้ำพริก ข้าว มีหมูทอดแล้วก็ไข่ต้มมาสองฟองนะคะ
น่ากินมากๆเลยนะคะ กับข้าวของเราวันนี
อันนี้น้ำพริกตะไลวีที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ
้นี่
แล้วก็ กระเจี๊ยบผัด
นี่นะคะกับข้าวของเราวันนี้อร่อยอร่อย
กินกับน้ำพริกจะอร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็น น้ำซุป
นี่นะคะข้าวข้าวภาษากะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่ามีนะคะ
ใบมะขามค่ะ
ทุกคนมี
อืม มี
แล้วก็ชอดี้ชอดี้ชอดี้ก็คือไข่นะคะตะโกซ่าก็คือมะเขือค่ะ ลงท้ายด้วยเราจะมา ภาษาวันละคำภาษากะเหรี่ยงวันละคำนะคะ ทุกคน
หนึ่ง
อย่างถั่วเนี่ยค่ะ ภาษากะเหรี่ยงเขาก็จะเรียกว่าปะโถซ่านะคะทุกคน
เนี่ยปะโทสะ
อย่างหมูนี่ก็โถญะนะคะ โถญะเจาะค่ะ
ทั้งเจาะ นี่เราจะมากินข้าวกันแล้วนะคะทุกคน
ธรรมชาติกินแบบธรรมชาติ
เนี่ยดูที่รถปลาค่ะ
เนี่ยนะคะ
เนี่ยให้กระเตยนี่ค่ะ ให้เดี๋ยวให้กระเตย เดี๋ยวกันนี่กันเลย อืม
เด็กๆมา
เบียร์ขอใช้มือในการกินข้าวนะคะวันนี้
เด็กๆมาหาปลาแน่เลย
จะได้เข้ากับบรรยากาศนะคะ เด็กๆมากันกี่คนนั่นเนี่ยหนึ่งสองสามเอามีแต่เด็กเล็กๆนะคะ ทุกคนน่าจะมาหาปลากันนะคะ เรามาดูมัน ช่วงนี้ก็จะมาขึ้นมาหาไม่ก็ได้คือดูห้องเออเออมาเออลบมาลบอะ มันก็แล้วมาเออมาคืออะไร ไม่ว่ามีจะมาอันนี้จะมาอันนั้นก็เลย
ลอง มาที่ตรงตรงลกน้ำ
เด็กที่ไหนทำไมไม่เคยเห็น
อร่อยมากน้องหมาก็จ้องเรา
น้องหมากินเสร็จแล้วนะคะพี่
ที่ไหนเคยโดนเข้าไปละ
เราเป็นหมูหรือเปล่า
ให้นะพอที
เอ้ยเดี๋ยวมันจะกินข้าวเราแล้วเนาะ รอก่อน
หิวเนาะ
น้องหมาเขา นิ่งมากเลย
อยู่
น่ารักมาก
แต่ว่าเขาโอ้โหแบบที่เราจะเอาไป
ไม่มีใครมาให้กินเลย
ไม่พูดแล้ว
เราไม่กลัว
เขาเขาเขา
กิน
เราออกเยอะ
ของให้ อืม เราไปดู เราไม่กลัว ที่บ้านก็แมวหมาเยอะมากเลยจะเอากลับไปเลี้ยงก็ยังไงเดี๋ยวมันโดนกัดตายอีก เอาไปละ
อืม
ไม่สวยละ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
อ่ะอ่ะอันนี้เนี่ยอ่ะ ไป นี่นี่นี่ปลานี่
อืม
เดี๋ยวเรามาอันนี้ก็ถ้ามีโอกาสได้มาอีกก็จะเอาข้าวมาให้น้องหมากับน้องแมวนะคะ
บ่อยๆเดี๋ยวเปิดที่
อืม น้องมองน่าสงสารมากเลย
อืม
ลูกนี้ไม่ได้กิน ไม่ค่อยได้ แต่ดีนะรอบนี้ เพราะว่าเราทำหน้าตาเราห้อยละ
อืม
นี่กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกันกลับบ้านแล้วนะคะ
ราคาเคี้ยว ต้อง
หลังจากที่เราให้ข้าวน้องหมาน้องแมวเสร็จแล้วแล้วเราทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามวาหวานพาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ